ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยกับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบ ในการลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตรวจติดตามผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำตามแนวพระราชดำริ เพื่อเป็นการน้อมนำแนวทางพระราชดำริไปสู่การปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย ตั้งแต่ต้นเหตุของปัญหา ได้แก่การพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำให้มีความชุ่มชื้นอย่างยั่งยืน ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูสะดอกบัว ตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 52 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตรวจพื้นที่โครงการเกษตรผสมผสาน โครงการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ โครงการก่อสร้างเส้นทางคมนาคม ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2566 ในพื้นที่ตำบลเป้าหมายการพัฒนา เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการดำเนินงานให้เป็นไปตามมาตรฐาน สมความมุ่งหมายของทางราชการ และประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์สูงสุด ณ ตำบลหนองแวง อำเภอสำโรงใหม่ อำเภอระหาร จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชน และรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กนะคะ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งชัย ดำเนินการฟื้นฟูสภาพแวดล้อม หลังเกิดสถานการณ์อุทกภัย โดยนำกำลังพลขนย้ายสิ่งของ และทำความสะอาดบริเวณโดยรอบ ณ วัดป่าพิมลมังคลาราม บ้านโนนแดงโนนม่วง หมู่ 7 ตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ